คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินตำนานของแดร็กคิวล่านะคะผีดูดเลือด โดยเรื่องเล่าในต่างแดนในวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าอันน่าลึกลับ แล้วก็พลังของตำนานแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นจนยากจะแยกความจริงออกจินตนาการค่ะ ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมานะคะชื่อของแดร็กคิวล่าหรือว่าเจ้าชายแวมไพร์แห่งทรานซิลเวเนียเนี่ยเป็นเรื่องเล่าที่คนทั่วโลกจดจำนะบ้านปราสาทบนหน้าผาสูง ลมพัดเสียงโหยหวน แล้วก็เจ้าชายผู้มีรัศมีเยือกเย็นนะคะล้วนถูกสร้างจากนวนิยายแล้วก็ภาพยนตร์มากมาย แต่ว่าคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่า เบื้องหลังตำนานแวมไพร์ที่โด่งดังทั่วโลกมีบุคคลหนึ่งที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ค่ะ บุคคลนั้นมีชื่อว่าวาร์เชเปสนะคะหรือว่าวาร์ the Emperor ค่ะ ผู้ครองแคว้นวาลาเคียค่ะในศตวรรษที่ 15 ค่ะ บุคคลที่ถูกทั้งหวาดกลัวแล้วก็เคารพรักในเวลาเดียวกันนะคะ ตามตำนานเล่าว่าท่านวาร์เนี่ยเป็นผู้ปกครองที่เข้มงวดมากนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ยึดมั่นในเรื่องของความยุติธรรมค่ะ เขาต่อสู้เพื่อปกป้องดินแดนของชาวโรมาเนียจากการลุกรานของจักรวรรดิออตโตมันจนผู้คนเรียกเขาว่าดรากูเลีย หรือว่าเป็นบุตรแห่งมังกรนั่นเอง ตามตราอัศวินของราชวงศ์เขานะ ซึ่งหลายร้อยปีต่อมาค่ะนักเขียนชาวไอริชค่ะบรามสโตเกอร์ก็นำชื่อดากูเลียไปสร้างเป็นตัวละครที่ชื่อว่าดราคูล่าค่ะแห่งทรานซิลเวเนีย ตำนานผู้นำผู้ดุดัน แล้วก็ถูกตีความใหม่ กลายเป็นตัวละครเจ้าชายแวมไพร์ผู้ลึกลับนะคะแล้วก็เป็นภาพจำของคนทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้นะคะคุณผู้ชม หลายคนเนี่ยเชื่อว่าบรานคาสเซิลนะคะคุณผู้ชมเป็นปราสาทดราคูล่าเพราะภาพลักษณ์ของปราสาทนะคะเหมาะกับนิยายแต่ในความจริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมบรานคาสเซิลไม่ใช่ปราสาทที่ท่านวัดอยู่แต่อย่างใดนะคะ ซึ่งปราสาทที่เป็นฐานที่มั่นของท่านวัดก็คือ Poenari Fortress นะคะปราสาทที่ซ่อนตัวอยู่บนเทือกเขาสูงของโรมาเนียนั่นเองนะคะซึ่งก็อยู่ลึกเข้าไปในหุบเขานะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ด้วยการปีนบันไดกว่า 1,480 ขั้นเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์แห่งดราคูล่านะคะนั่นก็คือ Poenari Fortress นั่นเอง โดยปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 13 นะคะแล้วก็วัดชาเปลเนี่ยเป็นผู้บูรณะแล้วก็ขยายให้แข็งแกร่งขึ้นค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ทำเลบนหน้าผาสูงชันเนี่ยทำให้ท่านวัดเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นศัตรูได้ไกลหลายกิโลเมตรนั่นเองนะคะที่นี่จึงกลายเป็นค่ายกลยุทธ์ที่สำคัญในการที่จะต่อต้านออตโตมันค่ะ โดยตำนานเนี่ยเล่านะคะว่าท่านวัดเนี่ยจะจับเชลยศึกแล้วก็ขุนนางที่ทรยศนะคะให้ขึ้นมาสร้างกำแพงเมืองด้วยมือค่ะ หลายคนก็ทำงานจนหมดแรงท่ามกลางความเหน็บหนาวและสูงชันนะทำให้ปราสาทแห่งนี้ถูกขนานนามว่า เป็นปราสาทที่สร้างขึ้นด้วยเลือดแล้วก็ความจงรักภักดีและไม่ว่าเรื่องราวในตำนานเหล่านี้จะเป็นความจริงมากน้อยเพียงแค่ไหนนะคะแต่ก็มีคำบอกเล่าว่าพลังงานของสถานที่แห่งนี้เนี่ยยังคงเข้มข้นแล้วก็ผู้มาเยือนที่มาก็ยังรู้สึกถึงกำแพงหินที่แตกร้าวเนี่ยเหมือนมีเรื่องราวที่บอกเล่าประวัติศาสตร์หลายร้อยปีเลยและก็บรรยากาศโดยรอบนะคะคุณผู้ชมก็ให้ความรู้สึกที่ทั้งความสวยงามความสงบนะคะแต่ก็แฝงไปด้วยความขึงขังในเวลาเดียวกันค่ะเพราะว่านี่คือสถานที่ที่ผ่านทั้งเรื่องราวของสงครามนะคะการต่อสู้แล้วก็ชัยชนะมากมายค่ะคุณผู้ชมและถึงแม้ว่า Poenari Fortress นะคะคุณผู้ชมอาจจะเป็นปราสาทที่ไม่ได้โด่งดังเท่ากับ Bran Castle นะคะใครๆก็รู้จัก Bran Castle ทั้งนั้นแต่ว่าที่นี่อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นะคะแต่ว่าที่นี่ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านที่แท้จริงของท่านวาชเชเปสนั่นเองแล้วก็เป็นผู้ที่กลายมาเป็นแรงบันดาลใจนะคะของตำนานเรื่องราวของแดร็กคิวล่าอันแสนโด่งดังนั่นเองค่ะคุณผู้ชม